การลงทุนที่เน้นมูลค่าในปัจจุบันนั้นยังใช้ได้อยู่หรือไม่ เดี๋ยวผมจะตอบก่อนเลยนะครับว่ายังใช้ได้อยู่ครับ เพียงแต่เงื่อนไขของตลาดนั้นจะไม่เหมือนเมื่อก่อน หัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อที่ผมเห็นเยอะในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ว่าการลงทุนที่เน้นมูลค่านั้นยังใช้ได้อยู่หรือไม่ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมีข้อมูลชุดหนึ่งมานะครับ ซึ่งมาชวนทุกคนคิดตามกัน แล้วก็วันนี้ผมอาจจะใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งจะมีข้อมูลที่สนับสนุนจากคุณ Warren Buffett แต่แล้วก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะชวนทุกคนมาตั้งคำถามก่อนนะครับ ว่าวันนี้เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าการลงทุนที่เน้นมูลค่าใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเคยได้ยินคำว่าการลงทุนระยะยาวไหมครับ ทุกคนคิดว่าสองคำนี้คือคำเดียวกันหรือไม่ครับ ซึ่งสองคำนี้บางครั้งอาจจะสร้างความสับสนให้กับเราได้ ทุกคนคงจะรู้จักคุณ Warren Buffett ที่เป็นนักลงทุนในตำนาน หรือว่านักลงทุนที่เน้นคุณค่าที่ดีที่สุดในยุคนี้ ซึ่งคุณ Warren Buffett เองก็บอกว่าระยะเวลาการลงทุนที่เขาชอบที่สุดก็คือถือตลอดไป และเขาก็เคยพูดไว้ในช่วงแรกๆนะครับว่าเขาจะเน้นซื้อหุ้นหรือว่าบริษัทที่มีราคาถูกกว่ามูลค่าเท่านั้น แต่ข้อมูลล่าสุดครับทำไมครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ที่คุณ Warren Buffett ซื้อหุ้นบริษัท ที เอส เอ็ม ซี มา เขาถือหุ้นบริษัทนี้เพียงระยะเวลาแค่ไม่ถึง หนึ่ง ปี คุณบัฟเฟตต์ก็ได้ขายหุ้นบริษัทนี้ออกไปแล้ว ทีนี้ตกลงว่าคุณ Warren Buffett นั้นเป็นนักลงทุนที่เน้นคุณค่าระยะยาว หรือซื้อขายรายเดือนกันแน่ ทีนี้จากข้อมูลที่ผมได้มาณตอนนี้นะครับ ผมก็พยายามทำความเข้าใจ พยายามจะแกะวิธีแล้วก็สิ่งที่คุณ Warren Buffett พูดออกมานะครับ ซึ่งผมเลยสรุปได้อย่างนี้ครับ การลงทุนที่เน้นมูลค่ากับการลงทุนระยะยาวนั้นมีความแตกต่างกันนะครับ การลงทุนที่เน้นมูลค่านั้นเป็นวิธีการลงทุนครับที่เลือกที่ตัวบริษัท แต่คำว่าการลงทุนระยะยาวนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะถือหุ้นตัวนั้นไว้ สรุปแล้วสองอย่างนี้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ตั้งคำถามต่อครับว่าทำไมผมเองก็จะเคยพูดนะครับว่าผมเองก็บางครั้งก็จะเน้นการลงทุนระยะยาว จะเป็นคำที่เราได้ยินกันเยอะพอสมควร ทีนี้มันมาจากไหนครับคำว่าการลงทุนระยะยาว ทีนี้ผมเลยตั้งสมมติฐานมาข้อหนึ่งนะครับว่าทุกวันนี้เราจะสังเกตไหมครับ ถ้าเราเข้าไปร้านหนังสือ หรือว่าไม่ว่าเราจะเรียนมหาลัย ในปัจจุบันครับตำราที่เราใช้เรียน เนื้อหาที่เราใช้เรียนมาจากฝั่งตะวันตก หรือว่าทางฝั่งอเมริกาเป็นส่วนใหญ่ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าณตอนนี้ครับ อเมริกานั้นเป็นประเทศมหาอำนาจ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับที่เราจะได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอเมริกา ถ้าเราย้อนกลับไปดูครับดัชนีดาวโจนส์ของอเมริกานั้นตั้งแต่หลังจบสงครามโลก ตลาดดัชนีดาวโจนส์นั้นก็เป็นขาขึ้นมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกครับถ้าเราจะได้ยินตำราของทางตะวันตกหรือทางอเมริกาเนี่ยที่เขาจะพยายามแนะนำการลงทุนระยะยาวให้กับเรา สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อยุคโชวะเหมือนกันนะครับในช่วงยุคโชวะนะครับหรือว่าช่วงนั้นที่ญี่ปุ่นนั้นขึ้นมาผงาดในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ช่วงนั้นผมเชื่อว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นหลายๆคนก็คงจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการลงทุนระยะยาวนั้นเป็นสิ่งที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดผมเลยสรุปได้อย่างนี้ครับว่าการลงทุนที่เน้นมูลค่ากับการลงทุนระยะยาวนั้นมีความแตกต่างกันนะครับและจริงแล้วคุณ Warren Buffett ที่ซื้อบริษัท ที เอส เอ็ม ซี มาถือไม่ถึงหนึ่งปีแล้วขายเนี่ยสิ่งนี้ผมก็ยังเรียกว่าเป็นการลงทุนที่เน้นมูลค่าอยู่เหตุผลนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะสไตล์การลงทุนของคุณ Warren Buffett กันถ้าอิงจากคุณ Warren Buffett เป็นหลักเราจะเห็นภาพอย่างนี้ครับสไตล์การลงทุนที่เน้นมูลค่านั้นมีอยู่สองรูปแบบครับแบบที่หนึ่งก็คือเราจะซื้อเมื่อราคาของมันต่ำกว่ามูลค่าในปัจจุบันครับ ส่วนแบบที่สองนะครับเราจะซื้อเมื่อราคาของมันต่ำกว่ามูลค่า ในอนาคตครับ หรือพูดได้ง่ายนะครับการลงทุนที่เน้นมูลค่านั้นมีสองแนวทางครับก็คือหนึ่งเป็นการดูมูลค่าในปัจจุบันของมันกับแบบที่สองคือเป็นการที่เราประเมินมูลค่าของกิจการในอนาคตอย่างคุณ Warren Buffett เองก็ใช้ทั้งสองวิธีการนี้ไม่ว่าจะเป็นการดูในมูลค่าปัจจุบันหรือดูมูลค่าในอนาคตตัวอย่างนะครับอย่างบริษัทที่คุณ Warren Buffett เคยซื้อเมื่อราคามันต่ำกว่ามูลค่าในปัจจุบันอย่างเช่นบริษัทโคคาโคล่าและบริษัท เอเม็ก วันนี้จะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างชัดเพราะว่าคุณบัฟเฟตต์นั้นจะซื้อเมื่อราคาของมันนั้นตกต่ำทีนี้นะครับแบบที่สองเนี่ยจะเป็นแบบที่คุณ Warren Buffett นั้นจะซื้อเมื่อเขาคิดว่าราคานั้นมันต่ำกว่ามูลค่าในอนาคตครับ ซึ่งการประเมินมูลค่าในอนาคตนะครับวิธีที่เราสามารถใช้ได้ก็คือเป็นวิธีการประเมินด้วย ดี ซี เอฟ ทีนี้ตัวอย่างเรามาดูกันนะครับว่า ที เอส เอ็ม ซี อย่าง Apple เองที่คุณ Warren Buffett ถือนะครับถ้าเราดูสองบริษัทนี้ในปัจจุบันนั้นมูลค่า พี อี นั้น ไม่ได้ถือว่าถูกนะครับทีนี้ผมก็เลยสรุปได้ว่าคุณ Warren Buffett การที่เขาเข้าไปลงทุนบริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี แล้วก็ Apple เองเหตุผลที่เขาเข้าไปลงทุนนั้นเขาไม่ได้ดูมูลค่าในปัจจุบันแล้วครับแต่เขามองเห็นการเติบโตของกิจการในอนาคตครับทีนี้สรุปนะครับว่าการลงทุนที่เน้นมูลค่านั้นยังคงใช้ได้อยู่และผมยังเชื่อว่ายังใช้ได้ตลอดไปนะครับแต่ทีนี้เงื่อนไขของมันจะแบ่งออกเป็นสองหมวดนะครับก็คือเราเป็นการประเมินราคาเทียบกับมูลค่าในปัจจุบันกับประเมินราคาเทียบกับมูลค่าในอนาคตหรือพูดได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือสมมุติถ้าวันนี้เราเจอบริษัทที่ราคาตกต่ำแต่พื้นฐานกิจการยังไม่เปลี่ยนแบบนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นบริษัทที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าในปัจจุบันได้ หรือวันนี้ถ้าเราเจอธุรกิจหนึ่งที่มีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆแต่ว่าวันนี้ราคาก็ขึ้นมาสูงนะแต่เราอาจจะมองว่ามูลค่ากิจการในอนาคตนั้น จะสูงกว่าที่เป็นณตอนนี้ก็ได้แต่ว่าโจทย์สุดท้ายของเราก็คือว่าเราจะต้องค้นหามันครับว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างเช่นทุกวันนี้ถ้าเราพยายามที่จะมองหาตลาดที่ มีมูลค่าปัจจุบันที่ต่ำตลาดในไทยนะอาจจะเป็นตลาดที่ตอบโจทย์มากกว่าตลาดในประเทศอเมริกาก็ได้ถ้าพูดในแง่ของมูลค่าปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะมองหามูลค่าในอนาคตที่สูงกว่าในปัจจุบันตลาดที่อเมริกาอินเดียหรือว่าจีนนั้นอาจจะตอบโจทย์มากกว่าตลาดในประเทศไทยก็ได้เนื่องจากสถานการณ์ตลาดการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างประเทศไทยเองไม่ได้มีอัตราการเติบโตที่เหมือนเมื่อก่อนในขณะที่ตอนนี้นะครับประเทศอเมริกานั้นก็ยังคงเติบโตมาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองและขึ้นเป็นมหาอำนาจสุดท้ายครับผมก็ยังเชื่อว่าการลงทุนที่เน้นมูลค่ายังคงใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เรามองในมุมไหนมุมมูลค่าปัจจุบันหรือมองในมุมของมูลค่าในอนาคตวันนี้ก็เนื้อหาจะมีประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ